ท่านผู้ชมที่เคารพเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับสโมสรสงขลา เอฟซี ในชุด ฟ้าขาวนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวา ระนองยูไนเต็ดชุดเหลืองครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับขอเสียงปรบมือกับนักฟุตบอลทั้งสองทีมด้วยครับ ลูกทุ่มโดยกัปตันทีมครับอับดุลฮาฟิด อับดุลฮาฟิดไปที่สนันเบิ้ลมาที่เอาแล้วครับอับดุลโอ้โหเซนเตอร์แบ็กขึ้นสูงแล้วครับผ่านเข้ากลางลูกนี้แปะปัดเอาไม่ได้ครับไซฟู โอ้โหอับดุลฮาฟิดนี่บูไหลแล้วก็เป็นสนันสมาลาครับ อัดด้วยขวาครับแต่ไซฟูแล้วแน่นอนกว่าครับปัดเข้าไปได้ครับไซฟูมายิ ไซฟูมายิ ชื่อบาซินเขายาว พอออกตรง ประโยคที่เป็นฟิลิปเป้นะ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบโอ้โหลุยเข้าไปแล้วครับกาชาเข้าไปซัดตรงนี้ติดบล็อกครับโอ้อันวา นายแน่มากครับใส่ฟูมายีฮะเซฟด้วยขาครับลูกนี้ฮะ เซฟด้วยขาครับโอ้โหไหลให้กับอันวาอาลีมามะนี่แบบหลุดเข้าไปล่อเป้าแล้วนะแต่ไซฟูก็ โอ้โหต้องยอมว่ายี่สิบเขาไวมากฮะจัดเลยนะฮะ หลุดเข้าไปอัดด้วยขวาแต่ไซฟูเซฟด้วยเท้าครับ บรรณวัฒน์ริมซิวยาวลูกนี้โอ้โหศอกครับลูกนี้ฮะจุกครับจุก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 ผู้ตัดสินไม่เห็นนะเหลี่ยมไม่มี ลุยขึ้นหน้ามายังมาได้ครับสงขลาจ่ายลูกนี้หลุดบรรณวัฒน์โอ้โห โอ้โหลูกนี้ สตูปิสกี้นะครับนักเตะต่างชาติของสงขลานี่ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยโอ้โหนี่ซัดได้ซัดแล้วแต่ว่าบอลข้ามคานนะครับ ได้ยิงแต่ว่ามันข้ามคานไหวนะฮะ แปะปัตเตอร์ก็ลงได้นะมันใจเกินร้อยฮะกัปตันทัศน์ เดี๋ยวผู้ตัดสินที่เช็คไม่มีปัญหาหนักแน่น หนักแน่นต้องพาบอลขึ้นหน้าอย่างเดียวฮะหนักแน่นพาบอลขึ้นหน้าไปครับรัชนนท์มาที่แฟงไปแล้วครับแฟงติดเครื่องครับแฟงจี้เข้าไปครับจี้เข้าไปแฟงจี้จี้จี้ล็อกเข้าขวาซัดตรงนี้โอ้โหกระโดดมาสามนี้เรียบร้อยครับเจอกันชนะศูนย์ ทัศนัย เอาละกัปตันทัศน์นะใช่ทัศนัยหรือเป็นเจ็ดสิบแปดพระดอนนะขออภัย พระดอนคำภูทร หมายเลขเจ็ดสิบแปดอ่ะโอ้ลูกนี้ต้องชมแฟงนะครับ ต้องชมแฟงนะแฟงยิงนะผู้รักษาประตูของ สโมสรระนองยูไนเต็ดขึ้นนำสโมสรสงขลา เอฟซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ครับ ไม่เราพลาดเราเออเราพลาดเฟซบุ๊กอยู่ด้วย เอาโหลูกนี้ยิงไซฟู super save เลยนะฮะไซฟูมายิ เราจะเห็นว่าการ วางมาแก้เกมของ ระนองยูไนเต็ดหลายเกมที่ผ่านมานัดนี้เอาแฟงนะฮะ สมัยนั้นเล่นวิงแบ็กซ้ายขวาสมัยเราอยู่ไทยลีกสองนะฮะ จ่ายลูกนี้โอ้โหพิงแบบนี้อันตรายสิครับโอ้โห ซัดลูกนี้ติดบล็อก วิทยาสำลี อ๋อไม่ใช่เป็นชัยวัฒน์หมัดหิมนะฮะโอ้ไปเล่นจังหวะนั้นแล้วโดน โนโต้บุญตาวันคนไทยนะขออภัยนะหมายเลขแปดนี่โนโต้นะ โนโต้บุญชื่อเหมือนบราซิลเลยนะโอ้โหมาสงขลาไหลเข้ากลางโอ้อันตรายแล้วครับแทงลูกนี้หลุดไปทางขวาซัดโอ้โหปัดออกมาได้ครับ โอ้โหรัดวันยังช่วยได้อัดด้วยขวาถือหลังหมุนเข้าไปใหม่ครับ เอาละครับรอดพ้นได้ครับ เจษดาอาญาธาช้าไปครับฟิลิเป้ดักได้โอ้เจษดาช้าไปนิดหนึ่งอะ เอาละครับฟิลิเป้ดันสูงฮะ ต้อง ไคโอแม่นไหมแม่นไหมเจษดา สงขลาเอามาทางซ้ายเอาละครับพาราดอนพาราดอนโอ้แฟงอาเกนจี บอลมันแรงไปครับออกข้างไปเลยครับท่านผู้ชม เอาไหมเอาไหมเอาไหม ฟิลิเป้ฮะโอ้ฟิลิเป้ชิงกับ เจษดาเมื่อกี้นิดเดียวนะครับออกมาทางซ้ายครับที่สิทธิชัย สิทธิชัยวางเอาไปทางขวาโอ้โหแม่นด้วยฮะแม่นด้วยฮะลูกนี้ไปที่กัปตันทีมครับอับดุลฮาฟิซนี่บูกับอับดุลฮาฟิซบรรจงใส่ลูกนี้มองย้อนสอนชนคานครับโอ้โห บรรจงบอมเข้ามานะครับลูกนี้อ่า นะครับลูกนี้อ่า บรรณวัฒน์เลี่ยมซิ่วนั้นเราไม่ขึ้นไม่ถึงแล้วเขามงย้อนสอนนะครับโอ้โหลูกนี้ครับ อันวาอาลีมาดีว่าบอลชนคานนะเลยไซฟูมายิไปแล้วครับ ส่งสัญญาณเตือนอีกครั้งหนึ่งของสงขลา โนโต้โนโต้วางเอาไปทางขวา เนี่ยมันต้องวัดแบบนี้ต้องวัดต้องออกให้ไวนะครับบอลเพราะว่าบอลเขาตามและสนามแบบนี้นะฮะ เราตัดได้กลางสนามมันต้องวางแล้วนะฮะมันต้องมีจุดนัดพบแล้วนะฮะ เอาละครับบล็อกให้ดีฮะเอาให้โยลูกนี้ล็อกเข้าขวาผ่านหน้าเรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่ง โอ้โหเอาจนได้ฮะเอาไม่อยู่ฮะลูกนี้ฮะโอ้โหต้องต้องชมว่า สงขลาทำได้ดีมากเลยนะเดี๋ยวต้องดูว่าเบอร์อะไรนะสงขลาเดี๋ยวดู อ่าสามสิบแปดนะครับ สโมสรสงขลา เอฟ ซี ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบแปด ฤทธิ์วานเรืองช่วยครับ โอ้โห ส่งสัญญาณเตือนหลายครั้งแล้วนะกลางมันไม่มีใครเอาเลยนะฮะจังหวะเขาเข้ามาแล้วเจาะใส่กลางนะฮะ สิทธิชัย สิทธิชัย สิทธิชัยบอมมีแล้วครับโอ้โหมงสัตว์ออกมาได้ หืออากาโซ ยังตามไปเก็บบอลได้ครับบาซินตักเข้ามาคืนหลังซัดโอ้โห สองหนึ่งครับ สงขลาเอาจนได้ครับ สงขลา เอฟ ซี ขึ้นนำระนองยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับ อาจารย์เบอร์อะไรครับอาจารย์หกสิบหกไหม หกสิบหก สงขลาได้ประตูที่สองจากผู้เล่นหมายเลขหกสิบหกสนันสมะลาครับ สงขลาบอมเข้าไปโมงลูกนี้ครับโอ้โห ฟิลิปเป้โมงตัดหน้าไคโอเลยนะ โมงโดนด้วยแต่ว่ามันเช็ดบางไปลูกนี้หลุดเสาสองไปนะฮะโอ้โหเกือบไปฮะ แต่จริงมันเป็นแท็กติกนะฮะแท็กติกของฟุตบอลเอาแล้วครับบรรณวัฒน์บอมหน่อย บรรณวัฒน์โยนไม่ขึ้นอีกเอาบอลตกพื้น แฝงลูกนี้ซัดกระฉลับโอ้โห คอนเนอร์ ลูกเตะมุมทางบนหงปีกขวาครับระนองยูไนเต็ดนภัสกรทองอยู่นะจะบอมเข้าไป เอาแล้วครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับตอนนี้ต้องใส่แล้วครับนภัสกร ผู้ตัดสินให้สัญญาณเล่นบอมไปหน้าประตูขึ้นมงครับลูกนี้ครับโอ้โหสงขลาชนกันเอง ชนกันเองฮะระนองได้ทุ่มมาเร็ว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  ใส่ฟูมาเยอะฮะบางครั้ง ใส่ฟูเตะออกมาครับแฟง หมดเวลาการแข่งขันนะครับ หมดเวลาการแข่งขันสโมสรระนองยูไนเต็ดแพ้สโมสร สงขลา เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ ทีมงานผู้ตัดสินผู้ควบคุมการแข่งขันและผู้ประเมินผู้ตัดสินขอบคุณเจ้าที่และนักกีฬาของทั้งสองทีมครับทั้งระนองยูไนเต็ดและก็สงขลา เอฟ ซี นะครับ